พี่จัก
ว่าไงว่าไงว่าไงเจอปัญหาว่ะสำหรับ Fortuner แอดมินแจ้งมาว่าลูกค้า
หาอะไรอ่ะ
inbox เข้ามาสอบถามเรื่องราคาเนี่ยบางทีก็แจ้งราคาผิดบ้างถูกบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาให้แอดมินและคุณลูกค้านะครับผมนี่คือ Fortuner เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วงานถนัดกับการใส่เบรกใหญ่เนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาถามครับ inbox เข้ามาทักเข้ามาถามว่าเนี่ยเบรกชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับคือก็อยากให้ลูกค้าครับแจ้งปีรถหน่อยแอดมินก็จะได้แจ้งราคาที่เป๊ะเพราะว่าแอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถคุณลูกค้าเนี่ยเป็น Fortuner ปีไหน ถามว่าทำไมถึงต้องแจ้งปี เพราะว่าในเมื่อเป็น Fortuner เหมือนกัน ผมต้องแจ้งให้ทราบอย่างนี้ก่อนครับว่า Fortuner ตัวแรกครับมันจะเป็นหน้าดิสหลังดำและก็ New Fortuner เนี่ยซึ่งเป็น New Fortuner Gen ใหม่ตัวแรกเลยเหมือนกันนะก็ยังเป็นหน้าดิสหลังดำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นราคามันจะไม่เหมือนกับ Fortuner ปัจจุบันที่เป็น Fortuner Legender Leader หรือ GR Sport พวกนี้จะเป็นดิสสี่ล้อมาอยู่แล้ว ราคามันก็จะถูกกว่าตัวนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียผลประโยชน์ของลูกค้าก็แจ้งปีหรือรุ่นรถกับทางข้อความมาได้เลยใน inbox มาได้เลยว่ารถ Fortuner ปีนี้ สนใจเบรกตัวนี้ทางแอดมินก็จะได้แจ้งราคาที่ถูกต้องให้กับคุณลูกค้าได้ทราบ นี่คือการ
บางทีเอาเหมือนอันนี้เอาเหมือนอันนี้
บางทีลูกค้าว่าแบบชุดนี้เลยเท่าไหร่อ่ะซึ่งจะให้ตอบเป๊ะไปเลยครับคือถ้าสมมติว่าเอาแบบชุดนี้อย่างคันนี้ Fortuner GR เป็นดิสสี่ล้อสมมติเราแจ้งราคาไปปุ๊บแล้ววันจริงอ่ะลูกค้ามาเป็น Fortuner เหมือนกันตัวแรกแต่แค่แปลงไฟหน้าเป็น GR ราคามันก็จะปรับขึ้นไปอีก ซึ่งมันก็จะไม่ดีสำหรับคุณลูกค้าในส่วนเรื่องความรู้สึกเฮ้ยราคาแจ้งมาเท่านี้พอมาจริงๆทำไมราคาเพิ่ม แล้วก็มันก็จะไม่ดีกับทางแอดมินเหมือนกันว่าแอดมินก็จะรู้สึกว่าในการค้าราคาเราแจ้งไปแล้วเราไม่ควรไปปรับแก้ที่หลังเพราะฉะนั้นก็ให้ทำความเข้าใจตรงกันก็แจ้งปีรถแจ้งรุ่นมาได้เลย ราคาไม่ผิดพลาดแน่นอนครับบอกคำไหนก็คือคำนั้น
ล้อด้วยไหมล้อควรไหม
ล้อหมายถึงว่า
ล้อควรแจ้งไหมขนาด
ล้อขนาดแจ้งมาได้เลยครับผมแจ้งมาได้เลยว่าใส่ล้อเท่าไหร่เพื่อถามว่าทำไมต้องแจ้งขนาดล้อเพื่อเป็นประโยชน์ในการแนะนำจานเบรกว่าควรใส่ขนาดเท่าไหร่จะได้ถูกใจคุณลูกค้า
ขนาดจานเบรก
ใช่
แบนเบรกไอแบนจานขนาดจาน
อือฮึ บางคน
ราคามันเปลี่ยน
ไม่บางคนอ่ะชอบเต็มซุ้มใช่ไหมชอบเบียดเบียดอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้แบบเต็มซุ้มทีนี้ถ้าแจ้งไม่แจ้งมาว่าล้อขนาดเท่าไหร่อ่ะชุดแรกที่แอดมินแนะนำเลยก็คือจะเป็น380 380ใช่เผื่อบางทีคุณลูกค้าใส่120แบบแต่อยากให้มันเต็มซุ้มอย่างเงี้ยอยากได้410อย่างเงี้ยก็แจ้งล้อมาได้เลยแอดมินก็จะได้แจ้งเลยว่าจานเท่านี้ขนาดราคานี้จานเท่านี้ราคานี้เพื่อจะเป็นการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นของคุณลูกค้าด้วยเรา
เริ่มต้น อย่างเช่นคันนี้ไปเลยไหม
นี่คันนี้แจ้งมาเลยล้อ 18 TE 37 แท้พี่ล้อเก่าด้วยติ๊กเกอร์นี่เป็นไงเฉพาะล้อแม่งก็แลแล้ว Fortuner GR แจ้งมาเลยคันนี้ดิส4ล้ออยากได้เบรก TTS ใหม่จาน Delios ขนาด380 มิลเท่าไหร่พี่ 195,000 ครับเป็นไงนี่ตอบตรงกันเป๊ะเลยลูกค้าถามว่ารับบัตรเครดิตไหมรับครับชาร์จ 3% ลูกค้าถามว่าไม่ชาร์จได้ไหมผมไม่ชาร์จธนาคารก็ชาร์จผมแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าตั้งใจจะใส่กับเราจริงๆเราไม่ชาร์จก็ได้นะครับนี่เป็นไง
ต้อง
แต่ต้
ต้องมาขอต่อที่หน้าร้านนะ
องมาคุยที่หน้าร้านนะ ไม่ใช่ว่าคุยพิมพ์คุยไม่เอานะ พิมพ์คุยเราไม่ลดอยู่แล้วถูกปะล่ะเพราะว่าอยู่ดีๆเราจะบอกราคาไปโต้อย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอก แต่ส่วนใหญ่ราคาเราเป็นราคากลางอยู่แล้วเพราะว่าตัวแทนก็ต้องขายราคาเท่ากับเราเราไม่ลดอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยรุ่นใหม่เงี้ย3%เงี้ยให้เราส่วนลด3%ไม่ช้าอย่างเงี้ยอันไหนหยวนได้เราก็หยวนให้แต่การดูแลรับประกันก็ยังเหมือนเดิมตลอดการใช้งาน